ห้องน้ำนะคะ อ๋อ วัวฟังเพลง นึกถึงฟาร์มนมราชบุรีเนาะ ซากุระเริ่มบานแล้วค่ะ นี่เริ่มผลิดอกแล้วนะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าคงบานสะพรั่งค่ะ
多分私あの、あそこ、危ない危ない、大使危ない。
นี่อาทิตย์นี้เริ่มบาน
はい。
ยังบานไม่เต็มที่นะ
あのー、大野のな、まあ、こっちから行きよったらな、お父さん聞いとんの？こっちから行きよったら、あの、
นี่วันนี้คุณปู่คุณย่าพาเด็กๆมาเดินเล่น ดูซากุระนะคะ นี่ค่ะ กำลังเริ่มบานนะ พอดีอาทิตย์นี้จิโดคังปิดค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปก็เลยมาเดินเล่น บนภูเขาที่ประจำแทน มาเช็คซากุระด้วยว่าบานหรือยัง กำลังเริ่มบานเลยค่ะ สวยเนาะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาใหม่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาดูตอนบานเต็มๆอีกทีหนึ่ง นี่ต้นนี้ ต้นนี้บานเยอะหน่อย นี่ ดูใกล้ๆ สวยไหมคะ สวยเนาะ ชอบจังเลยอ่ะ โอ้ย สิชาชอบจังเลยอ่ะ โอ้ย มีความสุขจังเลย ซากุระ สวยมากๆเลย ลมมันพัดนะคะ โฟกัสยากนิดนึง อืม อยากให้ดูซูมๆใกล้ๆ นี่นะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ นี่ สวยเนาะ เฮ้ย ใครคิดถึงญี่ปุ่น ดูซากุระจากสิชาไปก่อนนะคะ มาเก็บซากุระให้ดู เฮ้ย ต้นนี้บานเยอะ ต้นนี้บานเยอะสุดเลย เฮ้ย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าบานสะพรั่งสวยยิ่งกว่านี้แน่ๆ เดี๋ยวมาใหม่นะคะ แม่ย่าเห็นว่าซากุระยังไม่ค่อยบานนะคะ แล้วก็อากาศก็หนาวด้วย ก็เลยพาไปดูดอกนาโนฮานะแทนค่ะ
Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I've never seen a sky so blue. We don't ever play
ว้าว
It doesn't matter what we
ว้าว เต็มเลย นาโนฮานะ อุ้ย อุ้ย สวย ว้าย สวยมากเลย ที่นี่หรือเปล่านะ ว้าว สวยจังเลย เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ไงฮิดาริ เอ้ย นี่ค่ะ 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 ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ちょっと待って、ここに車置けれへんのよ。王の日だまり館に、あ、日だまり館に車置かんと駐車場がないと言うていた。
มาถึงแล้วนะคะ สวนนาโนฮานะ นี่ดูในรูปสิ สวนใหญ่มากเลยอะ มีแค่เรามาเที่ยวคันเดียวนะ <laughs> อันนี้รถเจ้าหน้าที่ โชคดีคุณแม่โทร เพื่อนคุณแม่ค่ะ โทรมาบอกพอดีค่ะว่ามีสวนนาโนฮานะค่ะ เราเราก็เลยย้ายมาที่นี่กันแทนค่ะ นี่ดูรูปนะคะ สวนใหญ่มากเลย
昨日も流れ
นี่นะ อันนี้ตรงที่เราจอดรถนะ เราจอดรถตรงนี้นะคะ นี่ก็คือเป็นสวนนี้นะ สวนนี้ก็คือสวนนี้นะคะ
あそこで毎年流してくるようなよ。
ไฮชี
それがね、何時に何
ว้ายทิวลิปสวย
うん、よう出てこなんだらな、助けて言うたら子供が助けに行ってくれる。
เย้ ว้าว คุณปู่หลานๆเข้าสวนกันไปแล้ว อุ้ย สวนใหญ่ เฮ้ยคาวาอี้ นี่นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะคะ ถึงวันที่ สาม เมษายนค่ะ ดอกนี้ก็คือ บอกตามตรงนะคะว่ากลิ่นมันเหม็นนะ <laughs> ซิชาไม่ชอบกลิ่นนะคะ แต่ชอบความสวยของมัน อืม
これちょっと難しい。
อืม ให้ โอเค ให้ ให้ รถไม่ต้อง คุณปู่อุ้ม
よいしょ。
ฮิเล่แต่ว่าคุไส้นะ <laughs> ไทชิสนุกไปแล้ว ไทชิวิ่งแล้ว ไทชิโดโก เดินลัดเลาะไปตามทางนะคะ เหมือนเขาวงกตดอกนาโนฮานะค่ะ โอ้ยสวยมากเลย แต่เหม็นเหม็น <laughs> คุณปู่คุณย่าอยู่นู่น โอบาจัง วะ こっちない ทางตัน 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 ฮาชิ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  ฮาชิมาม่าโดโกะมาม่าโดโกะมาม่าโดโกะ ฮาชิมาม่าโดโกะมาม่าโดโกะเย้ 上手。
寒くないですか？
寒くない。
ほんま。
えーた、あちゃかちゃ。ตอนนี้เดินหาทางออกกันอยู่นะคะ เป็นเขาวงกตนะ เดินหาทางออก หาทางออกไม่เจอ เดินวน อีอันนี้นะคะ เป็นหมูร่อนให้ถ่ายรูป ฮาชิมวยไก่ดิฮาชิโกจิฮาชิมานี่ดิ ให้ ฮาชิ อิเลเตฮาชิ เซโนะเอ๊ะอาโจซึ ให้สวัสดี โอ้ปรับเก้าอี้ ปรับเก้าอี้ไฮชิสวัสดีไฮชิเฟสเฟสคาโอโคจิคาคาโอให้ให้สวัสดีสวัสดีคาโอโคจิให้ให้โคจิโคจิคาโอโคจิอ่ะโจซึคาวาอิไทชิโจซึคาโอคาโอโจซึไทชิสุโกยจิมุนเดะ ลูกเอาวิ่งไปหาโอบาจังแล้วโอบาจังโดโกไอจิโอบาจังโดโกโอบาจังโดโกฮีอืมจากตรงที่ถ่ายรูปเมื่อกี้นะคะ ก็จะเดินขึ้นไปลานจอดรถได้เลยนะคะ ตอนนี้คุณปู่ก็อุ้มเอตะไปรถแล้ว น่าจะเริ่มหนักแล้วแหละ
行こうか。
ถ้าเราเดินย้อนเข้าไปในสวนเราก็คงอาจจะงงๆว่าจะออกทางไหน
あれ、 mountain な。あの、淡路島で一番ベスト高い高い。
อืม อ๋อ อันนู้น
そう。
อ๋อ
トップ、トップ。
อันนี้เป็นภูเขาที่สูงที่สุดของเกาะอาวาจินะคะ ภูเขาลูกนี้
Number one。
อาวาจิไอแลนด์ ของภูเขาที่สูงที่สุดของเกาะอาวาจิโคจิโคจิโคจิไฮชิมิเอ้ยไฮชิไฮชิโคจิมิกิมิกิโคจิโคจิโคจิไปแล้วก็ออกทางเดียวกันดีกว่าค่ะ ชัวร์นี่นะ แล้วก็ไปลานจอดรถค่ะ ตรงนู้นก็สวยนะคะ ริมถนนอะไม่ยังไม่ได้เดินออกไป อืม อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้เป็นโซนห้องน้ำค่ะ <laughs> มีห้องน้ำหญิงชายไว้บริการ นี่ดูสิ รถเริ่มทยอยมาเที่ยวกันแล้ว เราเป็นคันแรกที่มาเที่ยวค่ะ ตอนนี้รถทยอยมากันเรื่อยๆแล้วค่ะ นี่ดูสิ รถทยอยเข้ามาจอดกันแล้วนะคะ เรื่อยๆแล้วนี่นี่อันนี้เป็นทางเข้ามานะคะ สวยอะมาเดินชมบรรยากาศทางเข้านิดนึง ตรงโซนทางเข้าก็สวยดีนะคะ แต่ว่าเราสามารถเดินดูแล้วก็ถ่ายรูปได้แค่เฉพาะบนถนนนะคะ จะไม่มีทางเดินลงไปใกล้ๆกับดอกไม้นะคะ ตอนนี้ก็ไปเดินเล่นมาเสร็จแล้วก็มานั่งถ่ายรูป วันนี้มาแบบหน้าสดมากเลยไม่พร้อม <laughs> ไม่คิดว่าจะได้มาดูดอกไม้ค่ะ นี่ เหม็นมาก <laughs> เหม็นมากค่ะ สวยแต่เหม็น ไทชิไทชิดาเม ไทชิ กลับแล้วนะ ว้า เราเข้ามาเที่ยวฟาร์มวัวกันต่อนะคะ ฟาร์มวัวของ นม ประจำเกาะอวาจิ วิเรามาเที่ยว ฟาร์มวัวนะคะ ที่ผลิตนมอวาจินะคะ น้องวัว เหม็นขี้วัวมากเลย เฮ้ ไฮชิ ไฮชิไปไหนลูก คนมาเที่ยวเยอะเลย จิ้ว <laughs> ดูเอตะจิ้ว เอตะชอบอ่ะลูกจิ้วมู มูเอตะมู มู
あの very famous music モーツァルト、ドイツのテレレランテレレラン
อ๋อ อูจิ listen
あ listen。
อ๋อวัวฟังเพลง
そしたらあの牛乳美味しい牛乳。
อ๋อนมนมอร่อยเพราะว่าวัวฟังเพลงนะคะ อุ้ยดูวัวกำลังทะลึ่งอุดเดว <laughs> มองเห็นไหมในกล้อง โอ้ยวันนี้คนมาเที่ยวเต็มเลยอะ วันนี้วันจันทร์นะ แต่ว่ามีคนมาเยอะจังเลยอะ <laughs> ไทชิอากาจัง <laughs> น้องม้า น้องม้าสวัสดีเลย น้องลา อันนี้น่าจะเป็นม้าหรือลา อ๋อเขาอยากกิน เขาอยากกิน เขาควักมือเรียก ดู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 เขาควักมือเรียกค่ะ เขาอยากกิน ไทชิ ไทชิเอาเปล่า กิฟโตะปะฟูด ทาเบไต้ทาเบไต้ เข้ามาข้างในนะคะ ก็จะเป็นโซนแบบ ขาย ของฝากนะคะ มีขนม แล้วก็เป็นโรงอาหาร แล้วก็ มีตู้เกมให้เล่นด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านขายของฝากโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็มีไอติมน่ากิน ตอนนี้เดินหาคุณปู่คุณย่าแล้วก็เด็กๆ อยู่ในนี้จริงๆด้วย ก็เดินหาอยู่ว่าอยู่ที่ไหนอ้าวเปิดตรงไหน ทางเข้าทางนี้เหรอ นี่นะคะขายของฝาก เอตะกับโมลอนวัว <laughs> อ่ะ ไอติม อ่า ซื้อไม่ได้ อืม
じゃあ、ど、嫌やな。
ในนี้นะคะ เป็น เป็นร้านบาร์บีคิวนะคะ แต่ตอนนี้มันเป็นโคโรนาก็เลยปิดค่ะ อดกินเลย นี่มีโต๊ะ ย่างบาร์บีคิวเต็มไปหมดเลย ก็คือที่นี่อาวาจิก็จะมีขึ้นชื่อ
なんか牛な、牛見てる、ルクルクルで、ここで牛食べる。ちょっとなんか嫌、なんか嫌、どんないちょっと待って待って。
อืม <laughs> ไม่กล้ากินเนี่ย
うん、なんかか、
<laughs> เพิ่ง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 จะไปเล่นวัว
なんかな、
แม่บอกว่าเพิ่งจะไปเล่นวัวมาน่ารักน่ารักแล้วมันจะมากินเนื้อวัวไม่กล้ากินค่ะ
うん、なんかちょっと嫌、嫌な、なんか。
เกาะอาวาจิก็ขึ้นชื่อด้วย ขึ้นชื่อเรื่องหอมใหญ่ เนื้อวัว นมวัวนะคะ มีไก่นะคะ
何おる？
มีนกยูงแล้วก็มีอุซากิกระต่าย
กรงตารางถี่มากเลยค่ะ เกือบมองไม่เห็นน้องกระต่ายเลยค่ะ
นะมาซื้อตั๋ว ไปรีดนมวัวนะคะ แล้วก็มาจ่ายตังค์ ซื้อตั๋วเสร็จเราก็มาตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะรับหมวกไปใส่ค่ะ ใส่หมวก
絞るだけにお願いします。
ให้ ให้ ให้
頭にな。
ให้
ช่วงที่รอคิวรีดนมวัวนะคะ ก็เลยพาไทชิมาเล่นขับรถก่อนค่ะ เพราะว่า เห็นแถวมันยาวค่ะ ไม่อยากไปยืนต่อแถวยาวค่ะ
นี่ไทชิขับเองเลยอ่ะไทชิ อู้ อ่ะไทชิขับเอง ว้าวไทชิขับรถอาจารย์ไทชิจูน
オッケー、はい。
คราวนี้ถึงเวลาชิชาได้
オッケーオッケー。
รีดนมวัวแล้วค่ะทุกคน
はい。あ、これあんたぎゅぎゅぎゅ、しーちゃんぎゅぎゅぎゅ。出た？
はい、こっち。
出へんな。
นี่はい。
ああ、そうそう、上手上手上手。 Good job。Good job、good job。あ、すごいすごい。ほら、ほら、牛乳。ほら。うわ、すごい、しーちゃんすごい。おお。
足出ないでね。
うわー。すごい。すごいすごい。大使見て、ほら、ママすごい。
ไทชิไทชิ見て見て。
大使見て、ママ、ほら。ほら、牛さん牛乳。牛さん、お乳ブー、すごい。
おっさん触ってる。
すごい。
ยี่
大使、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 ちょっと待って、大使、ちょっと待って、ちょっと待って、ほら。ママ見てみ、ママ見てみ。ほら、牛さん、ほら。牛さん、牛さん、すごいな、ほら。
入ったぞ。
うわ
わー、楽しい。
ー。楽しい。牛さん、ありがとう。
楽しい。
牛さん、大使の大好きな牛乳や、ほら。うん。あ、牛投げちゃったから。
お、惜しいぶたお。
いたします。
うん。
で、絞り方の方なんですけど、一番上、根元のところをね、
楽しい。
牛さん、ありがとう。
女性でしたら
ありがとう。
揺れないようにしながら上から順番に。
牛さん、ああ、
お願いします。はい、どうぞ。
นี่นะคะเมื่อกี้รีดนมวัวนะคะ
何でも。え、あ、ごめんなさい。
นี่こんにちはこんにちはこんにちはฮาชิこんにちはนี่นะคะ เฮ้ยฮาชิ น้องวัว น้องวัว พี่วัว พี่วัว หมวกอะใส่หมวกอะ ให้ใส่หมวกไอ้คาวาอิ <laughs> นึกถึงฟาร์มนมราชบุรีเนาะหนองโพ บ้านสีชาเองค่ะ ราชบุรี อ่ากลับบ้าน จบทริปวันนี้แล้ว โอ้ย วันนี้ไม่คิดว่าจะได้มาเที่ยวเยอะขนาดนี้ค่ะ โอ้ยสนุกจังเลย ได้รีดนมวัวด้วย ว้าว <laughs> คาวาอิ คาวาอิเลยชิ ไหนดูหน่อยลูก เออ คาวาอินะ กลับแล้ว อันนี้คือทางเข้าฟาร์มวัวเมื่อกี้นะคะ